นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหประตูเชลซีครับมีทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกก็มาฟังขาออกกันหน่อยนะครับสิงห์บลูเชลซีเนี่ยจะช่วยค่าเหนื่อยของเกป้าครับปล่อยให้นาโปลียืมตัวนะครับมาฟังกันหน่อยอันนี้ครับเป็นข่าวจากจาลูก้าดิมาซิโอครับนักข่าวคนดังเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยพร้อมช่วยออกค่าเหนื่อย 75% เพื่อปล่อยตัวเกป้าอาริซาบาลากาครับผู้รักษาประตูไปให้กับนาโปลียืมตัวใช้งานมือกาวชาวสเปนครับต้องการย้ายออกจากทีมเพื่อหาสโมสรที่จะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องสำหรับรักษาผลงานในการติดทีมชาติสเปนไปลุยฟุตบอลโลกครับที่ประเทศกาตาร์ปลายปีนี้ล่าสุดครับมีรายงานว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ยต่อที่จะบรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวนายทวารวัย 27 ปีไปให้กับนาโปลีด้วยสัญญายืมตัวครับโดยรายงานจากจาลูก้าดิมาซิโอครับบอกว่าทีมดังจากอังกฤษอย่างเชลซีเนี่ยยอมจ่ายค่าเหนื่อย 75% ครับหรือว่าราวประมาณ 150,000 ปอนด์ครับเป็นส่วนต่างให้ครับสำหรับการยืมตัวในครั้งนี้นะฮะ ในส่วนค่ายืมตัวนั้นทางนาโปลีครับจะจ่ายให้เป็น2ครั้งครั้งละ 1.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 1.2 ล้านปอนด์เป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงกับการยืมตัวครั้งนี้ด้วยและขณะเดียวกันครับเชลซีเนี่ยก็มองหาทางปล่อยนักเตะอีกหลายรายครับทั้งบิลลี่กิลมอร์รอสบัคลีย์ครับเคนเนดีแล้วก็เอธานอัมปาดูด้วยนะครับตอนนี้โอ้โหจะเป็นยังไงครับเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เชลซีครับจะปล่อยเกป้าอาริซาบาลากาไปให้กับนาโปลียืมตัวใช้งานแล้วจะดึงใครมาใช้งานเดี๋ยวผมพูดให้ฟังต่อก็คือว่าครับตอนนี้สิงห์บลูเชลซีเนี่ยไปโอเคคว้าตัวซาโลนิน่าครับและจะตรวจร่างกายในวันนี้ด้วยนะครับโอ้โห สิงห์ไฮโซเชลซีครับตกลงคว้าตัวกาเบรียลซาโลนิน่ามาร่วมทีมหลังจากยอมจ่ายค่าตัว15ล้านเหรียญครับให้กับชิคาโก้ไฟเออร์รวมโบนัสอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 18 ปีครับมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเชลซีเนี่ยที่กลายมาเป็นตัวเต็งและได้ตัวนักเตะไปครองแต่การเจรจาก่อนหน้านี้ดำเนินมานานหลายสัปดาห์ทำให้กระแสข่าวลดลงไปนะครับ สุดท้ายแล้วครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับลูกพี่ใหญ่เนี่ยมาบอกว่าสิงโตน้ำเงินครามครับตกลงจ่ายเงิน15ล้านเหรียญสหรัฐบวกกับโบนัสอีกจำนวนหนึ่งเพื่อคว้าตัวซาโลนิน่ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยทางซาโลนิน่าครับกับเอเย่นจะเดินทางไปลอนดอนในวันนี้นะเพื่อทำการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาย้ายทีมอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามครับซาโลนิน่าเนี่ยจะกลับไปรับใช้ชิคาโก้ไฟเออร์จนจบซีซั่นลีกฟุตบอลของสหรัฐก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมเชลซีครับในวันที่1มกราคมปี 2023 ก็คือปีหน้าเลยนะครับโอ้โหมาเซ็นสัญญาไว้ก่อนมาปิดดีลไว้ก่อนกับเชลซีนะครับก็คือว่าเชลซีครับตอนนี้ปล่อยเกป้าไปให้กับนาโปลีแล้วก็ไปดึงซาโลนีน่ามาแทนนะครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกสำหรับเชลซีนะครับในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยสำหรับข่าวเชลซีนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ